สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาตามต่องวดครับงวดวันที่ สิบหก มีนาหกเจ็ดครับผมสิบหกมีนาหกเจ็ดเดี๋ยวก่อนสิไป เบิ่ง ตัวเลขเนาะแล้วก็จังไปไหว้แม่นี่ครับ วันวันที่ยี่สิบหก แม่เสียชีวิตเนาะครับเนาะ แม่ฮันนี่เสียชีวิตที่ยี่สิบหกแล้วบังเอิญ เลขสองหกหกสอง ตรงกันกับเลขไอ้ไข่ นะครับเนาะตรงกันกับเลขปิงปองไอ้ไข่หกสองครับผม หกสอง เดี๋ยวมือนี้ มาเบิ่งนำกันว่าเลขธูปจะเป็นตัวใดเลขปิงปองจะเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายแล้วครับงวดวันที่ สิบหกนะครับเนาะนี่ครับเลขตัวนี้ก็ยังสวยอยู่ด้วยครับนี่เจ็ดศูนย์สองนี่ เจ็ดศูนย์สองบ่แน่ได้ครับ บ่แน่ได้เนาะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเดี๋ยวไปไหว้แม่นำกัน แล้วก็มารับโชคไปนำกันงวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ดครับผม สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคต่องวดกับแม่ครับงวดวันที่สิบหก มีนาหกเจ็ดโค้งสุดท้ายแล้วครับ เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคนเนาะครับเนาะอยากให้ทุกคนได้รับโชคเดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองครับสองลูก รอลุ้นเป็นเลขลางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดเลขปิงปองสิเป็นตัวใดงวดวันที่ สิบหกมีนาหกเจ็ดครับ แม่ บ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกเด้อแม่ ขอให้มาเลขลางเด้อแม่เด้อเลขลางเลขลาง ขอเลขลาง แม่เพิ่นเคยให้ตรงๆอยู่เนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขทุกเลขปิงปองลูกลูกแรกครับ แม่ขอตรงๆนะแม่เด้อ หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดเลขปิงปองลูกแรกหมายเลขแปดบ่าวหนองขอเลขลางแม่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นลูกที่สองครับ สิเป็นแปดอย่างเนาะ <laughs> ขอตรงๆนะแม่ น่าลุ้นครับเลขตัวนี้ แปดหนึ่งครับ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งครับเลขปิงปอง แปดหนึ่ง แปดหนึ่งหรือแปดเจ็ดก็ได้ครับ เดี๋ยวไปเอาไปจุดธูปนำกัน แล้วก็ไปลุ้นโชคนำกันว่ามือนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดเลขปิงปองแปดหนึ่งครับผม แม่เอ้ยเลขธูปสิเป็นตัวใด ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่นะแม่เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหนองก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคน ผู้ใดศรัทธาแม่ผู้ใดนับถือแม่ผู้ใด เป็นลูกหลานแม่ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนนะแม่ สาธุเลขธูปนี่ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ดเด้อแม่ ขอให้แม่โดนบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสุผู้สุคนนะแม่เด้อสาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดบ่แน่ครับอาจสิตรงกันกับเลขปิงปองก็ได้เลขปิงปองแปดหนึ่งครับ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปครับ ก่อนไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกนะครับเนาะพอดีเพิ่นมี คนมาไหว้แม่เนาะแวะมาไหว้แม่ อยากจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะได้เพิ่นไหว้แม่แล้วกันเดี๋ยวบ่าวน้องสิพาไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกตัวที่สองนะครับเนาะ งวดที่สิบหกมีนาหกเจ็ดครับผมสาธุสาธุ เพิ่นกลับแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนำกันเลยครับ เลขธูปไหม้เกือบหมดแล้วครับเกือบหมดทุกดอกแล้ว นี่ครับเลขธูป ห้าสี่ เลขงามอยู่เด้นี่ งวดก่อนนั่นเนาะมันออกงวดก่อนมันออก สามเก้าห้าเนาะงวดนั้นมันออกสามเก้าห้า งวดนี้บ่แน่ได้ครับผม เออหาสี่ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับเลขปิงปองบ่าวหนองจับได้ แปดหนึ่งเนาะ บ่าวหนองจับได้แปดหนึ่งแต่ผู้ใดมักก็ซื้อไว้เนาะครับเนาะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางครับ เลขถูกเดี๋ยวใหม่ให้เบิดเดี๋ยวบ่าวหนองสีสรุปอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหนองสีสรุปอีกเทื่อนึงงวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ด เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ แม่ฮันนี่ เพิ่นเมตตาลูกหลาน สุคนอีหลีครับ ผู้ใดมาก็ได้รับโชค ไปกันหลายคนนะครับเนาะงวดนี้ เลขธูปจะเป็นตัวใดเลขปิงปอง เลขธูปจะเป็นตัวใดก็คอยมาในสามตัวถ่ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เด้อแม่เด้อ เลขธูป เลขปิงปองก็ออกมาเลขล่าง หรือจะเป็นเลขบนก็ได้เนาะแม่เนาะอยู่ที่ว่าแม่สิเมตตาตัวใดให้ลูกหลานสาธุสาธุโอ้ยเลขงามเอง ขนลุกไหมเห็นเลขแล้วขนลุก แม่เอ้ย มันมัน โศกใหญ่เด้อแม่เด้อ เลขก็คล้ายๆกันกับเลขเอกไข่วะ หกเก้าหกสี่เก้าสี่นี่ นะครับเนาะ เลขปิงปองแม่ฮันนี่เก้าเอ้แปดหนึ่ง แปดหนึ่งครับผมเลขเลขปิงปอง อ่ะเลขถูกครับห้าสี่เก้าครับผมห้าสี่เก้าสาธุสาธุขอบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อแม่เด้อมีเงินใส่ใจบ่ขาดมือผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องผู้ใดกดไลค์กดแชร์ผู้ใดเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน ห้า สี่ เก้าหรือห้าสี่หกก็ได้เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลเลขอีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือสาธุสาธุสวัสดีครับ บ่าวหน่อง มื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชคกับแม่งวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ด โค้งสุดท้าย ขอให้แม่มอบโชคให้ลูกหลาน บ่าวหน่อง ขอโชคดีโชคดีสุขคนแม่เด้อ ขอให้เด่นแม่เด้อ